สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต่งงานปะเนี่ย
แต่งงาน
ชุดแต่งหรือชุดหมั้นเอาก่อน
นะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้
เออ
เก่ง
อ้าวไม่ได้ออกไปดูเหรอคะ
มีคนแซวเหมือนงานแต่งมากเลยนะ
ฮะไม่ได้ออกไปดูใช่แต่ดูจอ
ไม่ได้ออกไปดูเหรอ
เหมือนงานแต่งเออ
ไม่คิดว่าชุดจะเป็นขนาดนี้ชมพูชมพูหวานหวาน
ไม่มีน้ำไม่ไม่มีถ้วยน้ำชาใช่ไหมไม่มี
ไม่มี ใช่ใช่ใช่
อ่ะเจไปนะ
ครับ
อ่ะเจเจ-ต้าเหนิงหางานวันนี้ค่ะกับทาง King Power
ครับผม
ค่ะก็วันนี้ค่ะพิเศษสำหรับ King Power เลยคือเขา create มังกรสีชมพูขึ้นมาปกติภาพจำของเราก็จะเป็นมังกรสีแดงสีทองค่ะก็วันนี้หนูกับเจก็ represent King Power แล้วก็มังกรสีชมพูตัวนั้นด้วยค่ะ
ครับผมแล้วก็ทาง King Power เนี่ยก็จัดงานตรุษจีนเนี่ยยาวนานถึง สิบสามวันสิบสามคืน
สามวันสิบสามคืนเลยค่ะ
ครับผมก็สามารถมาช้อปปิ้งมาถ่ายรูปกันได้ครับผมก็จะมีกิจกรรมให้ทำมากมาย
ใช่มีศิลปินวนเวียนกันมาร้องเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยค่ะ
บรรยากาศวันนี้ที่เราได้มาได้สัมผัสเป็นไงบ้างกับงานในงาน
ก็ ตื่นเต้นมากนี่เป็นงานตรุษจีนแรกของหนูต่อให้หนูหน้าหมวยก็ตาม
สนุกนะ อืม ก็เดินครับมีการมีการมีการเดินขบวนแบบเหมือนเป็น
เออเพื่อนๆมาใช่มีการเดินขบวน
ขบวนเขาเรียกว่าเชิดมังกรปะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เชิดเชิดมังกรอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ใหม่มากแล้วก็ดีใจมากที่ได้เจอเพื่อนๆวันนี้
เชิดมังกร
อืม
ใช่
เออ
แฟนๆก็มาให้กำลังใจกันเต็มเลยเต็มถนนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมครับผม
เออ
เหมือนงานโรงเรียนค่ะ
สนุก
เออ
อ่ะไม่ก็ต้องเรียน
สนุกดีสนุกดี
อ่ะฝากเลยครับสิบสามมาสิบสามคืนมาที่นี่กันได้ King Power
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับงานอ่า King Power Chinese New Year นะครับผมก็จะมีจัดตั้งแต่วันนี้นะครับผมไปอีก
ค่ะ
สิบสาม วัน สิบสาม คืนเลยไงก็ถ้าใครอยู่แถวนี้หรือว่าใครที่อยากจะมาทานอาหารอร่อยๆหรือว่าอยากจะมาช้อปปิ้งนะครับก็แวะมาได้นะครับที่ King Power รางน้ำครับผม
ค่ะ
อ่ะโอเคครับวันชุดวันนี้หวานมาก
ครับผม
คิดถึงวาเลนไทน์เลยทีเดียว
ได้ค่ะ ใกล้ใกล้แล้ว
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มี plan ไหมนะ
เออ
ไม่มี
ถามไปตรงนี้ได้เลย
อ่ะมีมีสิบสามกุมภาเจปล่อยเพลงค่ะ
อ๋อ
อ่า
ฝากด้วยนะครับ
อืม
เออเป็นไงบ้างกับวาเลนไทน์ในปีนี้สำหรับเราคู่เรา
เออ
มันโจทย์ยากสำหรับเรามาเพราะว่ามันหวานมาทุกปี
ยากเราไหม ปี
อุ้ยมันไม่หวานสักปีเลยนะคะ
อ้าว
งั้นลองปีนี้เราหวานดูบ้างไหมปีนี้
เออ
อ่ะช็อต feel
เราหวาน
ปีปีปีนี้เรามีนัดกับเพื่อนๆแล้ว
แล้วล่ะ
เออ
ใช่
อ่ะ
มีนัดกับเพื่อนเพื่อนเรามา
อ่ะฮะ
เจเจจำได้
เรามีนัดกับเพื่อนเรามีนัดกับเพื่อนใช่ใช่
อ๋อ ใช่ครับใช่ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าปีนี้น่าจะไปกินข้าวกับเพื่อนก่อนแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องหาเวลาที่มันว่างสองคนจริงๆแล้วค่อยไปทานกันทีหลัง
ใช่ ค่ะ
อ่าฮะ
อืม
จริงๆด้วยความที่มันคบกันมานานมันยากกับมาโจทย์นี้กับว่าฉันต้องให้อะไรเธอหรือฉันต้องเซอร์ไพรส์เธอหรือว่าฉันจะต้อง
เออ
ผมว่าเลือก
จริงๆไม่มีมานานมากแล้ว
เอา
เลือกร้านอาหารยากที่สุด
โอ๊ย
จริง
แป๊บนึง
ผมผมรู้สึกว่าโจทย์ใหญ่ที่สุดคือการเลือกว่าจะกินอะไรดี
อะไรดีใช่
อ่า
ร้านไหนดี
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อืม
ยิ่งคือคือ
อ่า
ผมอ่ะไม่ไม่ค่อยให้อะไรเป็นแบบว่าพิเศษ สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ
ใช่
คือเราก็จะไปกินข้าวกันเสมออยู่แล้วแต่ว่าแค่เรื่องที่มันยากที่สุดเนี่ยกว่าการเลือกของหรือว่า
คือร้านไหนดี
ร้านไหนดีโมโหกันแล้ว
เออร้านไหนดี
แล้วจริงๆใครเป็นคนตัดสินใจกับเรื่องร้าน
เรื่องได้
เขาเป็นคนตัดสินใจแต่ว่าเขาจะบอกว่าก็คิดมาเลยคิดไม่ออกแต่เขาจะเป็นคน
อ่า
อ่าอะไรก็ได้
คัดทีหลัง
อะไรอะไร
อะไร
อะไร
ซึ่งเขาเป็น
ก็ได้
ก็ได้
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้เป็นคำง่าย
อะไรก็ได้
ไม่มีจริง
หนูว่าไม่ค่อยอะไรไม่ค่อยอะไรก็ได้แต่ว่าจะแบบจำกัดวงไว้แต่ก็ยังไม่ชอบอยู่ดี
เออ อ่า
แต่สามสี่วันที่ผ่านมาคืออะไรก็ได้หมดเลยนะคิด
เออ
จริงจริง
เลยอะไร
เออแล้ว
จริง
ก็ได้คิดเลย
ก็ได้เลือกเลยเลือกเลย
เออเวลาเวลาเวลาเห็น เออเวลาเห็นคู่อื่นๆที่เขาหวานกันออกสื่ออะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
ก็น่ารักกับเขานะครับ
ใช่ใช่
เออ
แต่ของเราของเราเน้นไปทางตลกซะมากกว่า
เออ
ขายข่าว
ๆจริงๆนะวันนี้เจเจเดาใจต้าเหนิงถูกไหมว่าเขา
ใครคำใครคำ
เออต้องอะไรอะไร
ชอบแบบไหนเขาชอบอะไรยังไงเพราะว่าบางคนอย่างว่าเขานิ่งจนแบบ
ผมก็เอาจริงผมก็พยายามครับแต่ว่าบางทีผมก็ไม่ค่อยทันเท่าไหร่
แปลว่าไม่ได้
ใช่
แปลว่ายังไม่ได้
พี่ขอโทษ
คือเขาเขาเขาค่อนข้างจะ อืม
เปลี่ยนแปลงได้ตลอด
เปลี่ยนแปลงได้ตลอดแล้วก็เป็นคนช่างเลือกในสิ่งที่ดี
อ่า
ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ พยายามจะทำให้มันได้
อ่า
ดีที่สุด
แสดงว่าเราเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนเพราะเขาเป็นคนช่างเลือก
อาจจะเป็นสิ่งที่ผิดพลาดอย่างเดียว
แล้วในฐานะต้าเหนิงเรามี
ครับผม
guideline ให้ไหมหรือว่ามีการใบ้ว่าฉันชอบแบบนี้แต่เธอจะต้องแบบ
จริงจริงๆไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่าจริงๆชีวิตพวกเรามันขึ้นอยู่กับแบบ
ระวังก่อนหลบเด็กๆหลบก่อน
เลยมันยังไงบ้างเมื่อกี้เห็นการที่แบบ
เออ
เออการไม่ที่ดูแลหนึ่งของเอ
พระเอกปกป้องนางเอกช็อตนี้แบบ
เออเออ
เพราะว่าเราโอบเลยเมื่อกี้
ว่าปุ๊บเข้ามาในอ้อมอก
ใช่ไหมทุกคนเห็นใช่ไหมเขาเจไป
เห็น
ใช่โอบเลย
เจไปก่อนเลย
อ้อมอกเลยแบบ
ไม่ไม่เมื่อกี้ผม
อ่านั่นก็จะเป็นเหตุการณ์ปกติในชีวิตพวกหนูเองค่ะ
อ่า
ไม่เขาโอบเราพาออกไปน
เออเขาเป็น
ออฟ
เขาไปก่อนเขาไป
ะ
ไม่เมื่อกี้ผมมีจังหวะตกใจนิดนึงแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยหนึ่ง
ก่อนค่ะ อ๋อมาด้วยกัน
มาด้วยกัน
มาด้วยกัน
ก็คือเราจะไปแล้วเมื่อกี้
จะไปแล้วเมื่อกี้ไปเมื่อกี้ไปแล้วครึ่งตัวแล้วก็เอ๊ะมาด้วยกันหันกลับ
จะไปแล้วเมื่อกี้
แต่คือ
ไป
แต่คือถ้าเมื่อกี้ถ้าอะไรเกิดขึ้นนี่คือเขาไม่รอแล้วนะเมื่อกี้เขา
รับเต็มเต็ม
อุ้ย
เขายืนดูอยู่
อะไรอ่ะยืนอยู่
ไม่เพราะเห็นเหนิงก็นั่งมองอยู่เอาไฟมันดับแล้วทำไงต่อดีเอาควันมาแล้ว
อืม
เออเป็นไงบ้างเหตุการณ์เมื่อกี้มันตกใจแค่ไหนกับ
เอ่อถ้าเกิดโดยพื้นฐานชีวิตหนูมันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วก็เลยค่อนข้างโอเคค่ะ
เออ
แต่เจ๊ถ้าจะตกใจมากเพราะว่าไปเลย
reaction reaction เร็ว reaction เร็ว เมื่อกี้เราถึงเมื่อกี้เราถึงไหนกันนะ
อ่าเรื่องวาเลนไทน์ของเรา
แล้วมัน
อ๋
เนี่ยแหละ
อ๋อ
อ
โอเค
อ่ะเมื่อกี้ก็เหมือนเป็นช็อตพิสูจน์รักแท้ไปแล้ว
เออเออ
เออ
ซึ่งไม่มีเลยซึ่งก็ได้รู้แล้วว่าไม่มีเลย
นี่คิดได้ตอนหลังไงตอนหลังเราโอบแล้ว
ใช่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  เออ
ดีนะที่คิดไม่ได้เมื่อกี้
อ๋อถ้าเมื่อกี้ก็คือไปก่อนแล้วหันมาอ้าว
เมื่อกี้ไปแล้วด้วยแล้วก็ค่อยกลับมา
เอา <coughs>
ไม่แต่ว่าแต่ว่าเจเขาไปออกรายการว่าเหนิงอะเป็นคนที่เหมือนว่าเลี้ยงเขามาเลี้ยงด้วยลำแข้งดูแลเขามาจนเขาแบบว่ามีทุกวันนี้
ไม่น่ารอด อ๋อ
เออจริงๆก็เหมือนเหมือนพอโตมาด้วยกันเวลามีอะไรก็จะแบบเหมือนปรึกษากันตลอด
อืมแต่ว่าหนึ่งเขาจะมีความฉลาดและไหวพริบดีกว่าหน่อย
เออ
เขา
เออ
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่นะ
ก็เลย ใช่ เขาก็เลยจะคอยแบบแนะนำผมแล้วก็แบบเหมือนบอกว่าอันไหนผมควรทำไม่ควรทำอะไรเงี้ยครับ
อยากให้เจอธิบายคำว่าเลี้ยงด้วยลำแข้ง
<laughs> ดีๆนะ
ยังไม่ได้ตอบ
อืม
ที่มันคิดได้
เลี้ยงด้วยลำแข้งในความหมายของผมเนี่ย
อาจจะไม่ได้อ่อนหวานมากเพราะว่าบางทีเออหนูเออใช่
ไม่ได้เออไม่ไม่ได้ใช้ความรุนแรงนะแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้อ่อนหวานแต่ว่าตรง
เออ
อ่า
ไปตรงมา
อ่ามันก็เลยทำให้เราแข็งแรงขึ้น
เออเออ เราทำให้ผมแข็งแรงขึ้นครับ
ทำไมทำไมหนึ่งต้องใช้ไม้แข็งกับเขาหมายถึง
คือ
เพราะว่าพูดดีๆแล้วไม่ไม่รู้เรื่องครับ
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าเรา
อ้าว
พูด
รู้ตัว
เราเรา
ดีๆแล้วผมไม่ค่อยรู้เรื่อง
ก็รู้ตัว
อ่าเออเออ
อ่ะยังอ่ะหนึ่งเลี้ยงเลี้ยงคนนี้ยังไงบ้างหมายถึงดูแลเขายังไง
จริงๆก็ไม่ได้ขนาดนี้หรอกค่ะแต่ว่าพอหนูเป็นคนเวลาแบบพูดตรงรอบแรกก็จะ soft หน่อยแต่พอหลังๆรู้แล้วว่าไม่เข้าหัวก็จะตรงกว่าแบบจี้จุดไปกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็ทำกับเพื่อนๆทุกคนประมาณเนี้ยแหละค่ะ
อืมอืม
อืม
อืมแล้วพอ
หรือว่าอยากเลี้ยงไหมขอเงินเดือนไหม
ไม่ค่อยอยากไม่ได้
งอนดิ
ที่จริงเวลาหนึ่งเขาพูดตรงเจรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่มี
เอ่อตอนแรกๆก็จะไม่เข้าใจก่อนครับแต่ว่าพอหลังๆพอเราคิดไปเรื่อยๆแล้วแล้วก็โดนเขาพูดไปเรื่อยๆเราก็เริ่มแบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ่า เออ เรามีความรู้สึก
ซึ่งเหตุการณ์นี้วนมาตลอดวนไปอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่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 
เรามีความรู้สึกนอยๆไหมไหมบางทีเวลาเขาพูดอะไรตรงๆจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่น้อยนะเพราะว่าคือสมมติว่าถ้า ถ้ามันเป็นเรื่องจริงอะผมก็โอเคเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมก็ได้เรียนรู้กับตัวเองแล้วก็พัฒนาเป็นคนที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เพราะที่ผ่านมามันคือเรื่องจริงหมด
ครับผม เรื่องจริงหมดเลย
คือมันถึงว่ามันไม่ได้แรงนะคะหมายถึงว่ามันแค่แบบตรงจุดเลยแบบไม่ได้อ้อมไปขนาดนั้น
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีค่ะ
เออ
ไม่ใช่ถึงเวอร์ชั่นว่าเจเจคือดื้ออะไรแบบนี้ไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหม
จริงๆ หนูคิดว่าพอเหมือน เหมือนพอหมายถึงว่าเขาก็จะมีความคิดของเขาเราก็จะมีของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือถ้าอะไรมันมันปล่อยไปเป็นตัวเขาได้ก็ได้แต่ว่าก็จะเหมือนกันที่ว่าเวลารู้สึกว่าเห็นอะไรที่มันเฮ้ยอันนี้ไม่น่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะโอเคก็ก็จะคอยบอกกันอยู่แล้วเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ย
อืม ส่วนใหญ่เป็นที่แบบเรื่องความคิดกับการกระทำอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่หลายคนก็มองว่าคู่เราเป็นคู่รักตัวอย่างที่รู้สึกคนอยากมีอย่างเรามีอยากมีอย่างตั้นอย่างเจรู้สึกยังไงบ้าง
คือจริงๆเราก็ปรับกันค่อนข้างเยอะ
เรื่อยๆตลอดแหละ
มากๆแล้วก็แล้วก็มันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่แบบอะตัวผมเองมันก็ยังไม่มี perfect ไม่ยังไม่ perfect มันก็มีอะไรมันก็มีอะไรบางอย่างที่
จริงๆก็
แบบอืมมันต้องแก้กันไปเรื่อยๆเลย
nobody perfect อยู่แล้ว
อ่า
ซึ่งเราก็ยินดีที่จะเชื่อเขา
ทุกวันนี้ก็ลงตัวมากขึ้นแล้วนะดูดูหลายคนมองว่าเออเป็นคู่ที่ลงตัวกันมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆมันก็เรื่อยๆค่ะหมายถึงว่ามันเป็นอย่างนี้มาตลอดมันก็มีเหตุการณ์ที่ลงตัวบ้างไม่ลงตัวบ้างเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่า เราก็ไม่ได้ค่อยเหมือนพูดถึงเรื่องเรากันมากมากมากอยู่แล้วอะแบบถูกใช่
อืม ก็คือถ้าถ้าสมมติว่าคนชอบคู่เราก็ขอบคุณแต่ว่า
ใช่
ถ้าบอกว่าเป็นคู่ที่ดีไหมก็มันก็ไม่สามารถตอบได้เต็มปากขนาดนั้นเนาะเออ
ใช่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 
แต่ว่าเหมือนที่หนึ่งไปออกรายการหนึ่งบอกว่าพูดกับเจเจก็คือย้ำแล้วย้ำอีกย้ำ
ใช่
ใช่ไหม
เหมือนเหมือน
เออแสดงว่าแสดงว่าสิ่งที่ออกรายการก็คือเรื่องจริงหมดเลยทั้งคู่
ไม่เถียง
เรื่องจริงเรื่องจริงครับ
เออ
เอาเรื่องคดีเลยอ่ะอัปเดตเรื่องคดีความหน่อยที่ไปแจ้ง
เออ
ครับผม
ความมาเป็นไงบ้างไปถึงไหนแล้ว
ไปถึงไหนแล้วลูก
ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน process อยู่ครับผม
ใช่
ครับผม
อืมยัง
จริงๆความคืบหน้าไปถึงขั้นไหนหมายถึงใน
ยังยังไป
process ที่ว่า
เออ
ต้องขึ้นศาลหรือว่าจะต้องไกล่
ตอน
เขาเรียกฝั่งโน้นมา
เกลี่ยหรือว่าจะต้อง
ตอนนี้ก็สืบก็
สอบสวนหรือยัง
อยู่ในอยู่ในช่วงอ่าการสืบคดีรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่
เขาเรียกว่าอะไรนะสืบ
ก็คือการสืบพยานกันอยู่
ค่ะ ใช่ใช่
สืบสืบพยานใกล้ใกล้จะจบแล้วครับแล้ว
อ่า
อ่า
หลังจากนี้ก็คือเขาก็จะออกหมายเรียกของของคนนั้นมาแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันสบายใจขึ้นมากหรือยังกับทุกอย่างที่มันเริ่มคลี่คลาย
ยังยังยัง
เออสบายใจ็ไหมมันก็ไม่ได้สบายใจขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามันก็รู้สึกดีขึ้นที่เหมือนกับว่าเราได้ทำอะไรสักอย่างเพื่อแบบ
ก
ให้ตัวเองเหมือนถึงว่าปกป้องตัวเองแล้วก็ทำให้แบบความเชื่อถือเชื่อมั่นของบริษัทมันมันกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามัน
อืมถามว่ามันโล่งใจไหมมันก็ไม่ได้โล่งใจขนาดนั้นเพราะว่าผมรู้สึกว่าก็ไม่ได้มีใครอยากมาตกอยู่ใน
ไม่ได้โล่งอยู่แล้ว
situation แบบนี้ไม่ได้อยากแบบต้องไปสถานีตำรวจไปขึ้นลงขึ้นศาลอะไรเงี้ยผม
คือทำแบบนี้
อืม
รู้สึกว่ามัน เราเอาเวลาไปหากินทำงานดีกว่าอะไรเงี้ย
อย่างอื่นดีกว่า
มันทำให้การไว้ใจคนมันยากขึ้นไหมหรือว่านอยไปเลยไหมกลัว
ไม่ ต้องระวังมากขึ้น
ก็นอยอ่ะแต่ว่า
อืม
ก็
ก็ก็แบบว่า
ถามเกม
เอ่อ
เดี๋ยว
พยายามรอบคอบขึ้นค่ะ ไม่ไม่ได้ถึงกับว่าไม่ไว้ใจใครเลยเพราะว่าเราก็ยังต้องทำงานกับคนอีกเยอะการให้ใจมันก็เป็นเรื่องที่เราก็
อืม
concern มากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แค่จะพยายามจะระวัง มากขึ้นรอบคอบมากขึ้นค่ะ
อืม
อย่างล่าสุดที่เจมส์พ่อมาพูดว่าได้ฟังไหม
อะไรนะคะ
ที่ล่าสุดอย่างที่เจมส์พ่อได้ไปพูดอย่าง ให้สัมภาษณ์ล่าสุดที่เจมส์พ่อให้สัมภาษณ์
เป็นเคสเดียวกัน
ครับผม
เป็นเป็นเคส
มาหรือว่า
ไม่
เคสเดียวกันครับผม
อ่าอดีตเขาบอกว่าเป็นอดีตผู้จัดการของเขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีส่วน
อ๋อคือคือคนเดียวคนเดียวกันเหรอ
ใช่
เกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับแต่
ค่ะ
เราเรา
ว่าคือก็ อืมเราเรามีการออกจดหมายไปฉบับแรกก่อนถูกไหมครับแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะเราก็รอ feedback จากทางเขามาแต่ว่าเราก็ไม่ได้รับ feedback อะไรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยจะต้องออกจดหมายร่างที่สองที่ทำให้มันชัดเจนขึ้นแล้วก็อ่าเป็นการแก้ความเข้าใจผิดแล้วก็ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะก็มีได้มีการเกิดคุยกัน
อ่า อืม
คุยกันขึ้นแล้วครับผม
อ่าแต่สิ่งที่เจมส์เข้ามาพูดเราเคลียร์ใจไหมฮะ
อื
เอาจริงๆหนูยังไม่หนูยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดู
ม เออผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันครับ
ไม่ได้ไม่ดู
อ่า
ครับผม
แต่ว่าหมายถึงว่าหลังหลังจากที่เราออกฉบับที่สองแล้วเขาออกต่ออย่างเงี้ยได้มีการพูดคุยกันแล้ว
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่า
ตรงนั้นก็รู้สึกว่าเคลียร์ประมาณหนึ่งแล้วใช่
อ่า
อืม
แต่ยังยังไม่ได้เห็นสัมภาษณ์เขาค่ะ
อ่าแต่ว่าที่คุยกันคือตกลงเอ่อเข้าใจกันด้วยดีไหมฮะหนู
เออ
มันก็มันก็ยังมีอะไรบางอย่างที่มันก็ยังไม่เคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเพราะว่า
ไม่ไม่ไม่ตรงอ่า
อ่า การคุยกันมันคือการการเคลียร์กันเฉพาะหนึ่งแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะเจอกันอะไรเงี้ยครับผมอืมก็เลยก็เลยตัดสินใจในการโทรไปคุยเบื้องต้นก่อนแต่ว่าก็เดี๋ยวจะรอคิวในการที่จะนัดเจอกันแล้วก็คุยเคลียร์กัน
อ่า อ่า
อันนี้คือหมายถึงเจมส์
ใช่ครับ
อ่า คือเราจะนัดคุยกันเร็วๆนี้ไหมฮะหรือยังไงฮะหรือว่ารอให้ให้คดีความมันลุล่วงไปก่อน
ก็ ผมรู้สึกว่า
ถ้าเกิดฝั่งเรามีอะไรคืบหน้าที่แบบว่าต้องพูดคุยอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีการพูดคุยค่ะแต่ว่าณวันนี้ก็เหมือนพอเคลียร์กันไปแล้วรอบนึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับคดีที่มันเพิ่มมากขึ้นให้ให้ให้ต้องคุยกันเรื่องนี้อีก
อืม อืมแต่ว่าใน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 ส่วนของความเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยผมว่าสุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องคุยอยู่แล้วแต่ว่าณตอนนี้เราก็ยังมีอะไรที่ต้องทำกันอยู่อะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะยังไม่สะดวกหรือว่าอาจจะยังไม่มีเวลาในการแบบนัดเจอนัดเคลียร์
ณตอนนี้นะคะ ใช่ ต่างฝ่ายต่างต้องจัดการ part ในงานของตัวเองไปอะไรอย่าง
อืม
อ่ะแล้วนะวันนี้มันกระทบความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนกันไหมอะ
เงี้ย
<coughs> เออ
สำหรับเจ
สนุกใจ
จริง
เอาจริงๆมันก็มีความลำบากใจแหละค่ะตั้งแต่เกิดเรื่องเพราะว่าพอมันเป็นเพื่อนกันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นมาเราก็ลำบากใจ
ๆอืม
คิดเยอะมากๆว่าจะทำยังไงดีแต่สุดท้ายก็รู้สึกว่าเราก็ต้องทำตามสิ่งที่มันควรจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะว่าแบบอย่างน้อยเรารู้ว่าในสถานการณ์นี้เราไม่ได้เป็นคนผิดอะ อืม
ก็คือปล่อยให้เป็นกระบวนการการกฎหมายไปก่อนส่วนเรื่องเป็นเพื่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีหลัง
ค่อยเคลียร์อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคร
ับขอบคุณครับลูกขอั
ขอบคุณค่ะ
บ
บคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขวัญเอ้ยขวัญมาพวกเราด้วย
เดี๋ยว
<laughs> โชคดียังไม่มีใครเป็นอะไร
ไม่มีใครเป็นอะไร
ยังใส่ได้อีก